Audio Jungle.
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกันในช่วงสถานการณ์บ้านเมืองของเรากำลังมีภัยในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ ก็เป็นปีที่สองที่จะต้องมาเจอกันในรูปแบบของการเรียนแบบออนไลน์ในต้นเทอมนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ แต่ก็ต้องปรับตัวปรับตามสภาพกันไปนะครับ สำหรับ ครูชื่อครูณรงค์ศักดิ์ไชยวารินทร์นะครับ สอนในรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นม สาม นะครับ ซึ่งเป็นวิชาหลักนักเรียนก็จะเจอกับครูอยู่ สาม คาบต่อสัปดาห์ ซึ่ง วิชาภาษาไทยนะครับ ก็จะมีการเรียนรู้นะครับ อยู่ทั้งหมดอยู่ ห้า สาระ มี การอ่าน การเขียน ฟังดูพูด หลักภาษา แล้วก็วรรณคดีวรรณกรรมนะครับ ซึ่งในภาคเรียนที่หนึ่งนี้เราจะเรียนในเรื่องของการการอ่าน การเขียน การฟังดูพูด แล้วก็เรื่องของหลักภาษานะครับ อยู่ในภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ ส่วนภาคเรียนที่สองก็จะเป็นเรื่องของ วรรณคดีวรรณกรรมนะครับ เรามาดูกำหนดการเรียนรู้นะครับ ก็จะมีนะครับ หน่วยที่หนึ่งก็คือเรื่องของ อาการอ่านออกเสียงนะครับ จะมีออกเสียงร้อยแก้วร้อยกลองนะครับ หน่วยที่สองนะครับ ก็จะเป็นการอ่านอย่างมีวิจารณญาณนะครับ สามก็จะเป็นการอ่านวินิจสารนะครับ หน่วยที่สี่นะครับ ก็จะเป็นการเขียนเพื่อการสื่อสารต่างๆ มีเรื่องของการคัดลายมือ การเขียนรายงานนะครับ การเขียนจดหมายนะครับ หน่วยต่อไปนะครับ ก็คือการพูดนะครับ เรื่องของการพูดแสดงความคิดเห็น การพูดวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ การพูดรายงานนะครับ การศึกษาต่างๆนะครับ สำหรับหน่วยที่แปดนะครับ ก็จะเป็นการใช้คำในภาษานะครับ ก็เป็นพวกหลักภาษาต่างๆนะครับ การใช้ภาษาต่างประเทศในภาษาไทย การใช้คำทับศัพท์ ศัพท์บัญญัติต่างๆ การวิเคราะห์เรื่องของภาษานะครับ ตามโครงสร้างประโยคนะครับ ประโยคซับซ้อน ระดับภาษาต่างๆนะครับ สิบนะครับ ก็คือการแต่งบทร้อยกลองนะครับ ประเภทโคลงสี่สุภาพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่จะเรียนนะครับในภาคเรียนที่หนึ่งนี้นะครับส่วนการวัดผลประเมินผลนะครับ การให้คะแนนต่างๆนะครับ ครูก็จะมีแนวทางดังนี้นะครับ ก็คือแบ่งทั้งหมดอยู่ สี่ ส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือส่วนของก่อนกลางภาคนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมี ในเรื่องของชิ้นงานทั้งงานกลุ่มงานเดี่ยว การสอบเก็บคะแนน การสอบก็จะมีสอบปฏิบัติ สอบท้ายหน่วย แล้วก็ สอบกลางภาคนะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีข้อสอบปรนัยหรืออัตนัยนะครับ หลังกลางภาคนะครับ ก็จะมีการเก็บคะแนนเหมือนกับก่อนกลางภาค ก็คือจะมีคะแนนเก็บคะแนนงานชิ้นงานต่างๆนะครับ แล้วก็สอบปฏิบัติ สอบท้ายหน่วย ส่วนปลายภาคนะครับ ก็จะเก็บอยู่ทั้งหมด สามสิบ คะแนนนะครับ ก็จะมีเป็นข้อสอบปรนัยและก็อัตนัยด้วยนะครับ ครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการวัดผลประเมินผลนะครับสำหรับหน่วยแรกนะครับที่เราเรียนกันนี้ครูก็ยังจะไม่ขึ้นในรายละเอียดของเนื้อหาซึ่งเป็นเรื่องของการอ่านร้อยแก้วอยู่อีกชั่วโมงหนึ่งจะเรียนในสัปดาห์ถัดไปนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับในฐานะที่เรามาเจอกันครั้งแรกถึงแม้ว่าจะเป็นในรูปแบบของการออนไลน์ก็ตามนะครับครูก็อยากให้นักเรียนมีชิ้นงานหนึ่งชิ้นนะครับก็คือการแนะนำตัวให้นักเรียนทำคลิปนะครับแนะนำตัวสั้นๆนะครับประมาณความยาวไม่เกินสามนาทีรูปแบบการนำเสนอก็ ให้อิสระนะครับสำหรับนักเรียนว่าจะออกแบบนะครับการนำเสนอตัวเองนะครับในรูปแบบไหนนะครับจะทำเป็นลักษณะของการ วีล็อกนะครับการถ่ายแบบ YouTube ก็ได้นะครับหรือว่าจะทำเป็นลักษณะของการ ถ่ายวิดีโอของหน้าตรงของตัวเองก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่นะครับความถนัดและความสามารถของแต่ละคน ส่วนตัวอย่างก็จะมีตัวอย่างการนำเสนอตัวอย่างการแนะนำตัวเองนะครับแล้วก็การฝึกแนะนำตัวเองให้นักเรียนลองดูนะครับเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อไปฝึกทำคลิปแนะนำตัวเองลองไปชมดูนะครับ
สวัสดีค่ะ เกตบุษรินทร์วงลีลานนท์นะคะ รองอันดับหนึ่ง Miss Teen Thailand ปี สองพันสิบห้า ค่ะ วันนี้นะคะ เกตก็จะมาแนะนำน้องๆนะคะสำหรับการแนะนำตัวออดิชั่นออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเกตทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ สวัสดีค่ะ บุษรินทร์วงลีลานนท์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเกรซนะคะ อายุ สิบแปด ปีค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนวัดอินทารามนะคะ ความสามารถพิเศษนะคะ เต้นรำแล้วก็ร้องเพลงค่ะ กิจกรรมยามว่างนะคะ ร้องเพลง แล้วก็อ่านหนังสือ แล้วก็ฟังเพลงด้วยค่ะ การตัดสินใจที่จะมาประกวดนะคะ เพราะว่าชื่นชอบรุ่นพี่ Miss Teen Thailand มากๆเลย แล้วก็อยากเปิดโอกาสให้ตัวเองในวัยเท่านี้ค่ะ แล้วก็อยากเข้าวงการบันเทิงมากๆเลย ก็เลยตัดสินใจมาประกวดค่ะ และนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ในการส่งคลิปเข้ามาออดิชั่นออนไลน์นะคะ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะคะ ก็อย่าลืมทำคลิปนะคะ ความยาวไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะ อย่าลืมทำส่งมากันเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
อ่านี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับลักษณะของคลิปแนะนำตัวเองนะครับเป็นการออดิชั่นออนไลน์นะครับก็อาจจะมีประโยชน์นะครับในอนาคตข้างหน้าถ้ามีโอกาสนะครับได้ไป present นะครับแนะนำตัวเองนะครับในรายการต่างๆหรือว่าในการนำเสนอผลงานหรือว่าสมัครงานต่างๆก็ใช้ตรงนี้นะครับเป็นการฝึกเป็นพื้นฐานนะครับในการพูด ในการแนะนำตัวเองนะครับผ่าน กล้องวิดีโอกล้องมือถือนะครับที่นักเรียนมีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในสมัยนี้ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของ เวลาสถานที่ละนะครับนักเรียนสามารถใช้ อุปกรณ์ที่นักเรียนมีอยู่ให้เป็นประโยชน์นะครับในการทำอาชีพต่างๆได้อย่างอาชีพยูทูบเบอร์ที่หลายๆคนใฝ่ฝันอยู่ก็ตามนะครับก็หวังว่ากิจกรรมต่างๆก็จะเป็นการฝึกขัดเกลาให้นักเรียนนั้นมีความสามารถนะครับแล้วก็กล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปให้นักเรียนนะครับทำส่งนะครับโดยการอัปโหลดนะครับคลิปของตัวเองไปใน Google Drive ของตัวเองนะครับแล้วก็ แชร์ลิงก์วิดีโอของตัวเองนะครับเอามาไว้ใน Google Classroom นะครับซึ่งเดี๋ยวครูจะไปลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งใน Google Classroom นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ใน สัปดาห์ถัดไปนะครับนักเรียนคงจะ พร้อมนะครับที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ ก็เจอกันใหม่ในสัปดาห์ ถัดไปนะครับสวัสดีครับ